ตัวใหญ่ๆมากเลยนี่เอาครุมาวัดมาวิดเอาครุตัวใหญ่เนาตัวใหญ่ๆเอาตรงนั้นสองตัวนี่นี่ฟังนี้มันขึ้นดินี่นะครับเราหมอเอาครุมาใส่นี่นี่นี่ เยอะเลยนะเมื่อกี้เห็นเต็มเลยโองดูอแล้วะอยู่ตรงนี้แหละนี่นี่นี่ตัวใหญ่ๆมากเลยตัวใหญ่มากครับนี่ครับตัวใหญ่มากครับมาอีกแล้วครับอีกตัวใหญ่ๆครับอ เช้าว่าตรงานั้นอะเยอะมากเลยตัวใหญ่ๆอย่างี้เลยเดียยวตัวใหญ่มากเลยก็หมออเดินหายจพับวันนี้เขารู้ครับ không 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 anh lên, là... không không đấy không nhìn này, này ờ, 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 chờ mấy ổ nữa không rồi không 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 ครูแล้วเอาครูมาใส่มาอยู่หรอกขาดบดี่ดูดิมาชดมาจุนจุนไหนนะฮะจุนม,ม,มาดูกล็ลองกลอง